เขาบอก
จอเดี๋ยวเดี๋ยวแดกบ่อย
ใครล่ะครับที่บอกว่าแดก ถ้าขอหลักฐานด้วย นี่
เออ
แม่งกูมีคลิป
โชว์
ทุกรัน
ทุกรัน
ที่วิ่งกับใครก็ตาม
เออ
มีคลิปทุกรัน เดี๋ยวไปนึงหาก่อน
อ่าฮะ
มีหลักฐานหมดนะ
เดี๋ยวนะ นี่ มีทุกรันที่วิ่งวิ่งกับใครเนี่ยเก็บ
อ่า อ่าอ่า
save วิดีโอไว้หมด
อ่า
เราติด GoPro ไว้หน้ารถ ใครบอกว่าแดกหนูหนูโพสต์คลิปอายนะอายนะพูดให้ดีนะ
เอ้ยน่ะ โห
เดี๋ยวก่อน เดี๋ยวก่อน แล้วไอ้โพสต์ไอ้คลิปที่เราโดนแดกอ่ะ เราลบทิ้งไปแล้ว
หนูไม่เคยโดนใครเลย
เอ้ยเฮ้ย
โอ้ยเฮ้ยเอาเอาเอาดิ
no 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 no
เอาดิเอาดิ
นั่นนั่นนั่น
ยังไม่เคยโดนใคร
เอาดิเอาดิ
แล้วก็อยากโดนมากด้วย หรือว่าถ้าแบบว่าช่วงนี้บนถนนมันก็อันตรายนะครับ ถ้าก็อยากจะเชิญชวนให้มางานบุรีรัมย์พันเมตรนี่เลย
เสียยูบอกว่าจอดซ่อมทั้งทั้งทางบอกแรงจากยูแปดริ้ว
แต่งยันเช้า แล้วถามว่าจอด
เอาแล้วดิ เอาแล้วดิ
เขาเรียกเขาไม่ได้เรียกจอดซ่อมเขาเรียกจอดจูนเขาเรียกว่า
เอาแล้วดิ
จอดจุด
จูน จูนให้เข้ากับสภาพอากาศนั้นๆแหม
เอาแล้วดิ นี่นี่นี่
นี่
นี่นี่นี่
นี่ดูก่อน
เกรงใจเสื้อหน่อย
พูดอะไรเกรงใจดูด้วยครับเกรงใจด้วย
อ๋ออ๋อครับผมครับผม
ไป
เกรงใจด้วย
เสียยูนะหนูบอกเลยนะ
อภิชาติฟาร์มไก่นะครับ
เออ
ถ้าไม่ติดว่าเป็นพี่ชายเนี่ยหนูแดกทุกเวทเลยหนูบอกให้
เออ
โอ้โห
เกรงใจด้วย
เออ จริงนี่
ท่านคือสุลต่านของขอนแก่น
ใช่ครับก็เดี๋ยว
โอ้โห
เอาอย่างนี้ก็คือสำหรับพวกที่ว่าแรงๆ หน้าเฟซไปไล่อะไรกันมา เดี๋ยววันที่อยู่ในสนามอะนะ เพราะสนามมันพันเมตรใช่ไหม
พันเมตรเลยฮะ
ขอดูหน่อย เดี๋ยวจะไปจะไปดูกับตัวเองกับตาเลย แล้วเดี๋ยวจะเอารถในบ้านแบบไปลอง test พันเมตรด้วยว่าวิ่งเวลาเป็นยังไงอะไรเงี้ย
อ่าฮะ
ความเร็วท้ายได้เท่าไหร่ อะไรประมาณเนี้ยครับ แต่
ผมเห็นมี X Max เนี่ย X Max ผมมีแข่งนะ
คันนี้ลูกลูกไม่ใหญ่
ลูกอะไร
ลูกหกหกขวบ
ลูกไม่ใหญ่
แปดห้า
ร้อย
อ๋อ เมื่อกี้เห็นวิ่งอยู่แบบเนี้ย
ลูกอ่ะหกขวบปะ
น้องน้องเขาวิ่งอยู่เมื่อกี้
ลูกสูบ
ลูกสูง
คนละลูก อันนี้สเต็ปลูกแปดสิบห้ามิล
อ่ะ มาเข้าเรื่องเข้าราวกันหน่อย
เอ้ยมีท่อ นี่ท่อ PVC จากที่ไหนอะเนี่ย
บ้านเราใช้ท่อถ้าเป็นรถพวกนี้เราจะใช้อยู่แบรนด์เดียวเลยคือแบรนด์ SC Moto หรือว่าท่อแดงสายสี
อ่ะ
ซึ่งถามว่าใช้ทำไมเพราะว่าเราจะพูดไงอะใส่แล้วมันแรงที่สุดแล้วอะณเวลาเนี้ย
อือหือ
แล้วก็ดีไซน์เขาแบบว่า
อ่ะ
สวยมากไม่เกรงใจเลียแล้วเนี่ย
น่ะ
เนี่ยสวยมาก เห็นไหมคอคอดอะไรออกมาอย่างเงี้ยคือ
อือหือ
ออกแบบมาเพื่อเพื่อใช้งานแบบจัดเต็ม
เพื่อ
อืม
โดยเฉพาะเลยคือรีดรีดแรงม้าแล้วก็ระบายความร้อนได้ดีนะครับผม
ครับ ครับ
เพื่อการนี้โดยเฉพาะ
ใช่แล้วก็เขาดีไซน์ต้องบอกว่าลูกพี่ดีไซน์มาสวยมาก
ครับ
ทรงนี้ต้องบอกว่าแจ๋วจริง
อืม
นะก็ใช้อยู่ทุกคันเลยไม่ว่าจะเป็น X Max Forza
เฮ้ย เดี๋ยวก่อนปอซ่าเพิ่งได้รถมาไม่ใช่เหรอ
ไหน เพิ่งได้รถมา
ระระเบิดไปสามครั้งแล้ว
เดี๋ยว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 
สาม